เรียนท่านอาจารย์แท้จริงสิริพานิชนะครับ แล้วก็คุณหมอหนุ่มนะอาจารย์ตุลนะครับผอ.พงศักดิ์และก็ผู้ที่เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมว่าเป็นโอกาสสำคัญนะที่เราจะได้เรียนรู้จากวิทยากรหลายท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านอาจารย์ตุลนะครับ ซึ่งท่านก็จะมีความชำนาญที่ว่าเดี๋ยวเราจะดูว่า storytelling เนี่ย นะครับกับ AI ทั้งมนุษย์เราก็ต้องปรับแต่งด้วยนะ แล้วใช้ AI ช่วยยังไงเนี่ยจริงๆผมฟังแล้วก็ยังอยากมาเรียนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่อง storytelling เนี่ยมันสำคัญยังไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสสสนะครับ ผมขอใช้เวลาสัก 15 นาทีเนี่ยคุยนิดหนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยจะมีอะไรสำคัญมากกว่าการสื่อสารครับ หรือ communication มนุษย์2คนเจอกัน มนุษย์ 20 คน100 คนพันคนหมื่นคน อะไรจะสำคัญกว่าการสื่อสาร ถ้าเราตัดการสื่อสารเนี่ย มันก็หมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลย แต่เขาบอกว่าการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดเนี่ยคือ storytelling ครับ ผมเคยอ่านเรื่อง Homo sapien นะ ในนั้นเนี่ยเขาพูดถึงว่า โอ้โห storytelling เนี่ยมันสร้างโลกนี้ได้อย่างไงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามนุษย์ต่างคนต่างอยู่แล้วพูดไม่ได้เนี่ยมันก็จะเหมือนสัตว์ต่างๆใช่ไหมฮะ แต่ storytelling เนี่ยทำให้สามารถจะมีพระเจ้าขึ้นมา มีการอธิบายว่าพระอาทิตย์พระจันทร์มีตำนานต่างๆ มากมายเลย และตำนานทั้งหลายที่มีพระเจ้านี่แหละ จะรวมคนเข้าหากันครับ และทำให้ เราเกิดความ civilization ขึ้นมา หมายความว่าถ้าไม่เกิดความศรัทธา ไม่เกิดการรวมตัว ไม่เกิดการมีพระเจ้า มีสิ่งต่างๆเนี่ยมนุษย์จะมารวมพลังกันทำ พีระมิดเหรอ จะมารวมกันทำสิ่งต่างๆเหรอแล้วมนุษย์จะครองโลกหรือเปล่านะครับ ดังนั้น storytelling เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สร้าง ความเป็นมนุษยชาติและเราจึงครองโลกได้ นะครับ แต่วันนี้การสื่อสารมันไปอีกยุคหนึ่งแล้ว ถึงขั้นที่เรียกว่า คนคนเดียวสามารถสื่อสารทั้งโลกนะ แล้วสามารถเปลี่ยนวิธีคิดของคนทั้งโลกได้ เพราะมันมีเรื่องของอินเทอร์เน็ต มันมีเรื่องของวิธีการสื่อสารที่มันพึบเดียวเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้เราก็มี Netflix มีการสายสารถ่ายทอด Podcast นะครับ มีการถ่ายทอดต่างๆเลยนะ วันนี้ทรัมป์พูดอะไรเนี่ยวันนี้เรารู้หมดเลย นะครับนั้นการสื่อสารจึงมีพลังครับ แต่การสื่อสารเนี่ยท่านเคยไปนั่งฟังไหมบางคนพูดไปแล้วนะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย บางคนเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยฟังรู้เรื่องนะ แต่ทฤษฎีมากเลยจนกระทั่งเฮ้ยมันจับต้องไม่ได้ บางคนพูดไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือรู้เรื่องหมดทฤษฎีก็ชัดเลย แต่ว่าไม่ได้อยากทำสิ่งที่เขาพูดอะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจก็คือว่าสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศ เปลี่ยนแปลงโลก เปลี่ยนแปลงตัวเรา เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความรู้หรือ knowledge อีกแล้วครับ มันอยู่ที่แรงบันดาลใจครับ คุณอยากทำหรือเปล่าล่ะ เช่น คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือเปล่า ถ้าคุณมี โรคประจำตัว หรือคุณไม่มีโรคประจำตัวก็ได้ คุณไม่ได้ออกกำลังกาย คุณชอบกินอาหารหวานมันเค็มอยู่ นะครับ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องทำสิ่งนี้ก็ได้ อะไรจะสร้างแรงบันดาลใจให้เราล่ะ หรือคุณรู้สึกว่าเออฉันก็พอแล้วไม่ได้เห็นต้องทำอะไรให้ประเทศนี้เลย ประเทศนี้มันก็อยู่ของมันได้แหละ ฉันก็แค่อยู่ไปแล้วก็ สามารถที่จะอยู่ บางคนก็อยู่แบบกอบโกยก็ได้ หรืออยู่แบบอยู่เพื่อมีชีวิตใช้ความพึงพอใจของชีวิต โดยที่ไม่ต้องให้อะไรกับสังคมหรือประเทศก็ได้ ดังนั้นการจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้เนี่ยมันจำเป็นต้องสร้าง passion ครับ passion ทั้งกับตัวเรา passion กับคนรอบข้าง แม้กระทั่ง passion กับการเมืองก็ตาม ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา และ storytelling นี่แหละครับ จะเป็นหัวใจสำคัญในการสร้าง passion ครับ มันอาจจะไม่ได้บอกวิธีก็ได้นะ มันอาจจะไม่ได้บอกกระบวนการก็ได้ มันอาจจะไม่ได้มี knowledge ก็ได้ครับ แต่สิ่งที่เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนให้เราอยากทำและอยากทำงานและงานสำเร็จเนี่ยก็คือ passion ครับ เวลาเราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในโลกนี้มันมาจาก passion ครับ คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละนะอาจารย์แท้จริงเนี่ยแหละแกมี passion เรื่อง อุบัติเหตุทางถนน และแกใช้ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยแหละ ในการทำเรื่องนี้ อยู่ตลอดเวลาคิดอยู่ตลอดเวลาเมื่อกี้ผมเจอแกที่ลิฟต์นะครับแกพูดหมอหมอเรายังต้องเปลี่ยนแปลงต่อประเทศนี้เราใช้กฎหมายไม่ได้ เราต้องหาทางให้คนทุกคนเนี่ยใช้มือถือมาถ่ายเลยว่าเนี่ยใครเนี่ยนะที่ผิดกฎหมาย ใครขับรถเร็วใครเมาแล้วขับเนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายแล้วเดี๋ยวจะหากระบวนการยังไงมาให้รางวัลเขา นะให้เขาถ่ายแล้วเขาได้รางวัลแล้วคนก็จะกลัว เนี่ยนะครับนี่แหละคือ passion นะครับนี่คือความหมกมุ่นที่จะทำให้สำเร็จ ซึ่งหมายความว่า มันคือสิ่งที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองครับ แต่ทำเพื่อสังคมและโลกใบนี้ ดังนั้น ตรงนี้แหละครับ เราจะหาทางในการสร้างแรงบันดาลใจอย่างไร เราจะหาทางในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างไร โดยเฉพาะด้านสุขภาพซึ่งสสสพยายามทำอยู่นะครับ เรามี vision สำคัญเลยคือเราอยากเห็น ทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะยากดีมีจนหรือแม้กระทั่งคนที่มาจากต่างชาติก็ได้ ต่างด้าวก็ได้ นะครับ มีวิถีชีวิตสิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี อันนี้คือ mission ครับ และ mission นี้จะต้องเป็นองค์ประกอบของหลาย ๆ คนที่จะมารวมพลังกันครับ และ Storytelling นี่จะเป็นหมุดหมายจุดเริ่มต้นครับ ที่จะทำให้ทุก ๆ ท่านที่มาวันนี้ผมเข้าใจว่ามี passion อยู่แล้ว นะ จะสามารถเอา passion ของท่านน่ะไปเล่าต่อ ไปสร้างแรงบันดาลใจต่อ และที่สำคัญก็คือว่า แน่นอนในยุคเก่าๆเนี่ยนะครับ เราไม่เก่งพอหรอก แต่วันนี้ เราอาจจะมีเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมดเลยนะอยากจะไปเล่าให้ใครฟัง มันจะเล่ายังไงล่ะ เราจะเรียนรู้ยังไง จะไปอะไรยังไง วันนี้มี AI ครับ ที่วันนี้ท่านไม่ต้องเก่งก็ได้นะท่านต้องมี ข้อมีเรื่องเล่าอะเรื่องเล่าอะที่จะต้อง real raw relevance นะครับ real คือมันจริง มันไม่ใช่เรื่อง fake raw คือมันดิบ และมันคือ relevance ก็คือมันเป็นส่วนที่สอดคล้องสัมพันธ์กันและสำคัญด้วยนะ ให้มันสอดคล้องไม่ใช่น้ำเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเรามีตรงนี้เขาบอกพลังของการสื่อสารอยู่ 3 อันนี้แหละครับ real raw และ relevant ซึ่งเราจะเอา storytelling นั้นมาสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไร โดยติดอาวุธด้วย AI ครับ ให้สามารถใช้ AI ในการสร้างโครงให้เรา สร้างกระบวนการให้เรา ผมจำได้สมัยที่ผมเรียนระบาดวิทยานะครับ เดี๋ยวทั้งหมดเวลาบอกนะฮะเขาบอกให้ 15 นาทีนะเมื่อกี้ผมเริ่มนะอย่างอันนี้ 15 แล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้กว่าจะเริ่มมา 8 นาทีนะครับ9โมง8นาที ตอนผมเรียนระบาดวิทยาครับ จำได้ว่าตอนนั้นเข้าไปเนี่ยนะครับ มี อาจารย์ คำนวณครับแกเขียนบทความดีมากเลยนะ ตอนปีใหม่เนี่ยแกเขียนมาผมอ่านแล้วผมรู้สึกประทับใจมากเลย แกอ้างถึงไอน์สไตน์ที่บอกว่า true success เนี่ยมันก็คือหมายความว่า ไม่ใช่ไอน์สไตน์เดี๋ยวไอน์สไตน์มั้งที่แกบอกว่าเนี่ยแหละเรื่องการที่จะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้หรืออะไรก็ตามนะแล้วแกก็เขียนบทความแล้วผมจำได้เลยว่าผมเป็นนักศึกษาระบาดวิทยาเนี่ยผมประทับใจมากครับ แล้วผมก็พยายามจะไปแล้วนี้พอถัดมาเนี่ยผมต้องเขียนบทความลงวารสารคลินิก ผมก็เขียนสุ่มสี่สุ่มห้าลงไป แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมเขียนดีมาก อาจารย์คำนวณมาอ่านอาจารย์บอกว่าบอย มันไม่โฟกัสเลย มันเหมือนสเปะสปะมาก นะ แล้ว คุณต้องโฟกัสเรื่องเดียวเพราะผมเขียนคือผมเป็นจริงๆผมสารภาพผมเป็นสมาธิสั้นนะ ผมก็เขียนไปทางหนึ่งไปทางหนึ่งแตกปลายหมดเลยนะแล้วสุดท้ายไม่ได้conclude อะไรเลยแกบอกว่าบอยเขียนอย่างนี้ไม่ถูกแต่แกไม่ได้แนะนำวิธีการนะครับผมต้องไปอ่านตำราเอาจะเขียนยังไงให้ดีนะ แล้วผมต้องเขียนลงวารสารคลินิกเพราะว่าจะมีอาจารย์สุรเกียรติเขาขอให้เขียนแล้วทุกเดือนเขาตามผม ผมไปอ่านดูครับเขาบอกว่าเปิดเนี่ยต้องเปิดให้ดีเลยนะเปิดด้วยคำถามมีกี่แบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ มีการเปิด แล้วเนื้อหาตรงกลางเนี่ยนะต้องน้ำไม่ท่วมทุ่งแล้วสุดท้ายต้องขมวดให้ได้ conceptualize ครับ ผมไปนั่งเขียนเขียนไปเขียนมาเขียนไปเขียนมาเนี่ยนะ จนกระทั่งตอนหลังเนี่ย ดีมากแล้วผมก็เอาเรื่องจริงๆเนี่ยแหละที่เกิดขึ้นตอนผมทำงานอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนมาเล่าให้ฟัง นะแล้วเปิดหัวให้ดีเอา story เล่าอยู่ตรงกลางแล้วขมวดเลยได้เรียนรู้อะไร ปรากฏว่าดีมากเลยครับผมเขียนไปเขียนไปน่าจะเป็น100 กว่าฉบับนะ100 กว่าเรื่องบทความนะ มีอาจารย์หมอหลายคนเลยนะเขียนมาให้กำลังใจฮะส่งมาที่วารสารคลินิก บอกโอ้หมอพงเทพเดี๋ยวให้เขียนต่อนะดีมากเลยต่างๆผมก็เลยมีแรงบันดาลใจนะครับผมคิดว่าเราเรียนรู้ได้ครับโอ้ถ้าวันนั้นผมมี AI นะมันจะดีกว่านี้นะครับผมคงจะใส่ไอ้โค้ดเนี่ยให้ AI ช่วยปรับแต่งอะไรต่างๆเพื่อจะสื่อสารได้ดีขึ้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าการสื่อสารเนี่ยสำคัญครับแล้วก็เราต้องเรียนรู้ครับ อีกอันนึงคือว่าถามว่าเราเรียนรู้ได้จริงหรือเปล่า ผมจำได้เลยนะครับตอนผมเรียนระบาดวิทยา แล้วปรากฏว่าเข้ามาปั๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเก่งเหมือนกันนะเคยสอบสวนโรคคอตีบไปต่างๆนะ แล้วก็ตอนนั้นไปสอบสวนเรื่องอีสุกอีใสที่โรงพยาบาลจิตเวชนะโหติดอีสุกอีใสกันทั้งจิตเวชเลยอ่ะมันติดได้ยังไงก็คือเขาโหเล่น คือมันไม่มีสุขอนามัยนะ สอบสวนเสร็จปั๊บผมก็ไปนำเสนอฮะมีอาจารย์ประยูร กุณาสนอธิบดีกรมควบคุมโรคมาเป็นวิทยากรเป็นอดีตแล้วนะ แกก็บอกว่าที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ยที่คุณนำเสนอเนี่ย เท่าที่ผมฟังมาเนี่ยนะ ผมยังไม่เคยเห็นคนไหนนำเสนอที่แย่เท่าคุณมาอย่างนี้มาก่อนโอ้ผมช็อกเลยฮะ เอาเวลาที่คุณน่ะจะเอามาทำสไลด์ให้มันสวยงามเนี่ยนะมาเขียนคอนเทนต์ให้มันดีๆ โอ้ผมหน้าแหกเลยฮะ แล้วก็แต่ผม รู้เลยครับว่าผมต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครับตอนนั้นเรียนระบาดวิทยาเป็นแพทย์ประจำบ้านเนี่ยนะคือจบหมอแล้วนะ ผมก็เลยตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยก็มี เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่าหน่อไม้ปี๊บครับผมไปสอบสวนเรื่องหน่อไม้ปี๊บมา แล้วทีนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเขามีบอกว่าต้องเขียนบทความเขียน abstract ส่งไปที่ CDC ที่อเมริกานะเพื่อไปนำเสนอตอนนั้นภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้เรื่องนะให้เขียน abstract นะครับ ผมก็ต้องเขียน abstract ทำไงดีวะพอดีไอตอนจดหมายเชิญให้เขียน abstract อ่ะมันมี abstract ตัวอย่างที่ได้รับรางวัล John Snow Award ปีที่แล้วครับ ผมเอามาดูโครงเลยนะมันเขียนยังไงวะอ๋อมันต้องอย่างนี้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 ผมเอามาทาบนะแล้วผมก็เอาโครงของผมอ่ะซึ่งเป็นเรื่องหน่อไม้ปี๊บ botulism นะที่มันมีเชื้อ botulism เนี่ยเป็นพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะแล้วมีคนตาย2คนนะแล้วมีคนป่วยอีก15คนเนี่ยผมมาทาบครับแล้วใช้โครงเขานะแล้วผมก็เขียนแบบนี้เลยนะ แล้วผมก็ส่งไปครับปรากฏว่าถัดจากนั้นมาประมาณ2เดือนฮะเขาประกาศมา อาจารย์ตื่นเต้นใหญ่เลยบอยบอยเฮ้ยเขาประกาศว่าเอ็งได้ John Snow Award แล้วตั้งแต่ abstract เนี่ยแหละ <laughs> ผมบอกเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์เนี่ยเขาจะให้อยู่ไปนำเสนอนะ John Snow Award ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ต้องไปนำเสนอนะครับผมจะบอกว่าเราเรียนรู้ได้ครับที่สุดทั้งหมดคือว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มจากไม่รู้อะไรเลย หรือเราจะเก่งมาแล้ว เราเรียนรู้ได้ครับ และเปลี่ยนแปลงได้ครับ แค่เราต้องมี passion ว่าเราดีกว่านี้ได้ และวันนี้นะครับ Storytelling เนี่ยครับจะช่วย ในการเปลี่ยนแปลง ตัวสังคมของเรา และผมคิดว่า AI จะเป็นเครื่องมือ และที่สำคัญวันนี้เรามีครบแล้วครับ มีอาจารย์วิทยากร ซึ่งจะเป็นเชฟมาช่วยบอกว่าจะปรุงแต่งยังไง ให้ Storytelling เราดีได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่จะต่อสู้เป็นขุนพลในสมรภูมินักรบสุขภาพนะครับ ที่ทำให้คนไทยมีชีวิตยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง และไม่ตายและไม่ป่วย ไม่พิการก่อนวัยอันควรด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณค่ะนายแพทย์พงศ์เทพวงศ์วัชระไพบูลย์นะคะ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสค่ะลำดับต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะในยุค AI นะคะ โดยคุณหมอหนุ่มของเราค่ะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์นันทวัช สิทธิรักษ์ค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพ ThaiHealth Academy ค่ะ เรียนเชิญคุณหมอหนุ่มค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ เรียนอาจารย์แท้จริง ท่านผู้จัดการผอ.อู๊ดอาจารย์ออนด้วย <laughs> นั่งอยู่แล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะครับนะผมก็ หมอหนุ่มนะครับ เป็นผู้อำนวยการสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพนะ ThaiHealth Academy นะครับนะก็ background ก็เป็นจิตแพทย์พูดง่าย ๆนะครับนะก็ จริงผมทำงานวิจัยเรื่อง Data เลยมาพอสมควรเรื่องระบาดก็ทำเรื่องจริงๆ background ก็ทำเรื่องพันธุกรรมอะไรเงี้ยเราใช้ Data Analyze จำนวนมากนะครับนะแล้วก็ จริงๆก็เกิดแรงบันดาลใจเหมือนกับเอ๊ะ ก็ทำไปสักพักนึงเอ๊ะทำไมมันสังคมไม่เปลี่ยนแปลงหรือที่เราพยายามทำวิจัยไปเยอะแยะเนี่ยมันจะส่ง Impact เมื่อไหร่แล้วเราก็สร้างบันไดข้อมูลบันไดงานวิจัยไว้นะก็เลย สนใจแล้วอ่ะลองย้ายมาเปลี่ยนงานมาทำงานที่สสสนะครับแล้วก็ด้วยคล้ายๆ passion ที่คุณหมอบอยว่านะครับนะแต่สิ่งเหล่านี้หัวข้อของผมเนี่ยคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตยุค AI นะเมื่อกี้ท่านผู้จัดการก็บอกนะว่าสิ่งที่ท่านเล่ามันก็สะท้อนว่าท่านก็เรียนรู้นะปรับเรื่อยๆตลอดนะจะเขียนบทความไงลองดูนู่นนี่ไงเจออุปสรรคไงเจอ คำสบประมาท <laughs> ใช้คำว่ายังไงดีนะแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ปรับให้ลองถูกลองผิดถามว่าพลาดไหมล้มไหม เท่าที่เล่าอยากยกตัวอย่างสดๆเมื่อกี้ ท่านผู้จัดการก็ล้มนะรู้สึกก็เจ็บพูดง่ายๆนะครับนะแต่ลุกไม่ถอยเพราะว่าอะไรเพราะมี แรงจูงใจเพราะว่า มี passion อยู่ที่อยากทำให้อะไรให้มันดีขึ้นมีความเชื่ออยู่ในหลายๆเรื่องนะครับนะ ก็ พูดถึงเรื่อง Homo sapien เนาะก็บอกว่าสิ่งที่มนุษย์เราจะมีเหมือนกันนะครับ Homo sapien ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของจักรวาลเนาะอันหนึ่งหนึ่งในนั้นคือการเล่าเรื่องนะครับเป็นลักษณะจำเพาะของ สัตว์ที่เรียกว่า Homo sapien ชนิดเดียวที่ทำได้สัตว์อื่นทำไม่ได้นะหมอบอยบอกแล้วว่าการเล่าเรื่องมันทำให้เกิดการร่วมมือในการทำงานที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดใหญ่ได้นะครับนะมันก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องที่เขาบอกว่าเป็นลักษณะจำเพาะของ Homo sapien หรือความเป็นมนุษย์นะคือการเล่าเรื่องหนึ่งนะครับนะแล้วก็เรื่องศาสนาสองนะเรื่องสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องที่มาฟังแล้วหงุดหงิดนิดหน่อยสามคือเรื่องความขัดแย้งครับมันจะมาร่วมกันมันจะไม่สามารถลบสิ่งเหล่านี้ออกไปได้แต่มันสามารถทำให้มนุษย์เนี่ยก้าวข้ามได้โดยการสื่อสารเนาะคราวนี้ในยุคการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนที่หมอบอยเล่านะครับก็ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะเอาละช่วงหลังๆเนี่ยข้อมูลข่าวสารความรู้อาจจะมา เร็วเร็วมากขึ้นมากขึ้นนะคำนี้คำว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยคือจะทำอะไรแล้วเราจะเรียนรู้อะไรมันนะครับนะจริงๆแล้วก็ มันก็มากับเราหลายๆอย่างจริงๆแล้ว AI ก็เป็นแค่ถ้าสำหรับผมมองนะก็เป็นแค่เครื่องมืออันหนึ่งนะครับมันเกิดมาในยุคนี้จริงๆแล้วก็มีเครื่องมือนี้เกิดขึ้นมาใหม่ตลอดเวลาของประวัติศาสตร์นะครับนะตั้งแต่ตอนแรกเราก็อาจจะเดินด้วยเท้า เรือมารถม้ามารถยนต์มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปคนสมัยก่อนนึกภาพไม่ออกนะครับว่าจะมีรถยนต์แทนที่รถม้าได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็มีคนเคยทำว่านิวยอร์กซิตี้ในอนาคตจะเต็มไปด้วยรถม้าและขี้ม้านะตอนนี้ก็ไม่เป็นแบบนั้นมันก็เปลี่ยนไปอีกนะครับนะ AI ก็มาในช่วงนี้นะครับนะมันก็เป็นอะไรที่เป็นอันใหม่นะครับนะคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็น ถ้ามองในฐานะเครื่องมือเนี่ยมันก็เหมือน เรียกว่าอะไรล่ะเตาแก๊สใช้เป็นก็ปลอดภัยใช้ไม่เป็นก็อาจจะพลั้งพลาดได้ยกตัวอย่างเป็นเครื่องมืออันหนึ่งนะครับนะแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างคำว่าเครื่องมือคือเราอาจจะต้องเรียนรู้ว่า มันทำอะไรได้และมันทำอะไรไม่ได้นะครับนะส่วนการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงเราจะไม่นั่นถึงเราจะไม่เรียนรู้จริงๆมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับนะบางครั้งเราปฏิเสธที่จะเรียนรู้ด้วยก็มีนะครับนะเราชอบจะ ยึดอยู่กับข้อมูลเก่าหรือความ จริงในบางชุดในซึ่งมันถูกในบางช่วงเวลาที่ผ่านมานะมันอาจจะ ไม่สามารถเอาไปขยายความในอนาคตได้นะครับนะคราวนี้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเรามาดูว่า AI อ่ะมันทำอะไรได้นะแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับนะงานที่มันซ้ำๆข้อมูลจำนวนมากที่มันต้องย่อยเนี่ย AI ทำได้ค่อนข้างดีมากนะ Big Data Data ทั้งหลายนะครับนะแต่ว่า ถามว่า Data มันอยู่ตรงไหนนะมันก็เอา Data มาจากสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่ Input จะเข้าไปนะซึ่งถามว่า Data เหล่านั้นนะถูกทั้งหมดหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะครับนะมันก็ต้องมีอะไรที่มันต้องปนๆกันไปในนั้น แต่มันก็สามารถ รวบรวมรีวิว สังเคราะห์ ชี้แนะ นำเสนอให้เราได้นะถ้ามองว่าอย่างนั้นนะครับนะแต่ว่าถามว่าเชื่อทั้งหมดได้ไหม ก็อาจจะยังไม่ถึงเวลานั้นและ AI คงไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับนะหลายๆอย่างเนี่ย AI ทำไปได้นะเช่นเรื่องความเข้าอกเข้าใจ empathy เรื่องความเห็นอกเห็นใจนะความรู้สึกนะครับนะที่บอกว่าข้อมูลก็ส่วนหนึ่งนะครับนะแต่เรื่องเล่าเนี่ยมันไม่ได้ให้เฉพาะข้อมูลมันทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจารย์หมอบอยคุณหมอบอยคือ passion หรืออะไรก็ตามที่อยากจะขึ้นมาปรับมาเปลี่ยนอะไรเงี้ย AI เนี่ยไม่ช่วยตรงนี้นะครับ AI ไม่สามารถที่จะรู้สึกและบางครั้งยังไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ดีเท่าไหร่ด้วยนะครับนะเพราะว่าเรื่องความรู้สึกเรื่องอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งจำเพาะของมนุษย์อีกเหมือนกันที่มันเข้าใจยากลึกซึ้ง AI นะตอนนี้ยังไปไม่ถึงอันนั้นนะครับนะส่วนหนึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง อีกเรื่องที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วก็คือเรื่องพวกอะไรล่ะ ภาษาไทยใช้คำว่าอะไร moral เรื่อง ethics นะเรื่องจริยธรรม เรื่องความเข้าใจเพราะจริยธรรมเป็นเรื่องของการตกลงของคนหมู่มากว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับนะ AI review data ได้ แต่พอในสถานการณ์จริงเนี่ย AI มันต้องมาหาข้อมูลนะครับ ต้องมาปรับซึ่งการทำอย่างนี้คือต้องเป็น มนุษย์นะครับนะซึ่งเป็นอะไรที่ AI ก็ยังทำไม่ค่อยได้ดีนักนะครับนะแล้วก็การปรับเปลี่ยนแปลงหน้างานนะครับนะเมื่อมีสถานการณ์มาตรงนี้เนี่ยการสร้างสรรค์เนาะอาจารย์ตุลนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะความคิดสร้างสรรค์หรือความเป็นต้นแบบเนี่ยเพราะ AI มันต้องพึ่งข้อมูลเดิมปุ๊บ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 มาเจอปัญหาใหม่เนี่ยจะปรับยังไงเนี่ย AI ช่วยเป็นผู้ช่วยได้เท่านั้นนะครับนะมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกอะไรสามารถมี vision น่ะมันมี vision มันสามารถที่คุณหมอบอกว่า พูดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนำคนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เป็น leadership อะไรได้นะ AI จะเป็นคล้ายๆ ผู้ช่วยถ้าถามผมนะครับ มันจะเป็นผู้ช่วยที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ vision อารมณ์ความเข้าใจทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยยังมีความสามารถ เหนือ AI มากอยู่ณเวลานี้นะครับนะคิดว่า AI มันก็คงตีตื้นขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ว่าการประมวลผลการปรับแล้วก็การเกิด อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะบอกแล้วว่าเรื่องเล่าเนี่ยหรือเรื่องไอ้ข้อมูลทั้งหลายการเล่าเรื่องเนี่ยไม่ใช่การเอาข้อมูลมาตีแผ่ที่คุณหมอบอยพูดก็เหมือนเอาข้อมูลมานำเสนอ แต่ว่าเอ๊ะแล้วมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรทำไมอาจารย์แท้จริงอยากทำเรื่องอุบัติเหตุหมอสมมุตินะผมสมมุตินะครับอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นความบันดาลใจเป็นเรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของเป้า เป็นเรื่องของ sense of direction ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรมี meaning อะไร สิ่งเหล่านี้ AI ให้ไม่ได้นะครับนะมันมาจากการที่มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างมนุษย์ เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ มีความรู้สึกรู้สากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนั้นแล้วมันมี passion อ่ะมันมีความรู้สึกว่าอยากให้มัน มีอะไรที่แบบ นอกเหนือตัวเราที่มันดีขึ้นนะครับไม่ใช่การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองทั้งหมดนะครับนะเพื่อการ ตัวเราดีขึ้นสังคมดีขึ้นครอบครัวชุมชนสังคมก็ดีขึ้นด้วยมนุษย์มันจะมี passion ในสิ่งเหล่านี้อยู่นะซึ่งการเรียนรู้ในยุค AI เนี่ยคือถ้ามอง AI เป็นเครื่องมือใช้เป็นก็เหมือนใช้คอมพิวเตอร์เป็นมันก็มีประโยชน์มากมายมหาศาลแต่ถ้าใช้ไม่เป็นคือไม่เท่าทันนะครับนะคือมี literacy เหมือนอ่านหนังสือครับที่เขาบอกว่ามันต้องอ่านระหว่างบรรทัดด้วยนะข้อความเนื้อความมันก็มี ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่แต่ ทำไมเล่าเรื่องนี้ทำไมพูดเรื่องนี้ณเวลานี้ ทำไมไม่เล่าเรื่องนั้นอันนี้เป็นความสามารถในการอ่านสิ่งที่อยู่ข้างหลังนะครับนะ AI ทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์นะครับนะมันต้องมีความสังเกตสังกาดูนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีเรื่องหลายเรื่องที่ทำใครเป็นคนเล่าทำไมบางคนไม่ได้เล่าทำไมบางคนได้เล่าแล้วทำไมมีแต่เรื่องเล่าของคนบางกลุ่มเท่านั้นที่ซ้ำไปซ้ำมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีความสามารถในการอ่านสิ่งเหล่านี้ด้วยซึ่งอันนี้เป็นทักษะที่ ยุคใหม่ที่เรา อาจต้องให้คนยุคใหม่เนี่ยค่อยๆตระหนักมากขึ้นนะครับนะข้อมูลจำนวนมากมันมานะแต่เราจะย่อยมันยังไงจะใช้มันยังไงจะเชื่อมันยังไงและจะได้เมื่อไหร่หรือไม่ได้เมื่อไหร่นะครับนะแต่ว่ามันไม่สามารถมาแทนที่ความมีปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ได้อารมณ์ปฏิสัมพันธ์การสร้าง vision ที่คล้ายๆที่หมอบอยพูดนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยยังเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้และยังทำได้แล้วใช้ AI เนี่ยมาช่วยถ้ามองอย่างเงี้ยมันจะง่ายนะครับนะแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องนะครับนะ AI มันอาจจะรู้ได้ทุกเรื่องแต่เราเลือกที่จะรู้ได้นะครับว่าอะไรสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถรู้เท่าทันตัวเองนะครับใช้เครื่องมือให้ถูกวิธีนะแล้วก็ ใช้มันเพื่ออะไรบางอย่างแล้วถ้ามีเรื่อง จริยธรรมหรือมีเรื่องคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเราทำเพื่ออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเนี่ยมัน จะสร้างประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันนะ ผม เคยคุยกับอาจารย์ออนติดใจประโยคหนึ่งที่คนถามพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยความรู้มีอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับต้องเรียนอะไรบ้างเหรอถึงมันมีความรู้ทุกอย่างในโลกนี้เยอะมากมีอะไรให้เรียนใหม่ทุกวันเอาใหม่ทุกวันนะที่พระเจ้าบอกว่าสิ่งที่จำเป็นจริงๆอ่ะมีอยู่แค่กำมือนะครับไม่ต้องรู้ ทั้งป่าก็ได้นะแต่ว่ามันก็ต้องเลือกคำว่ากำมือนั้นคืออะไร อันนี้เป็นทักษะที่ในการเรียนรู้นะครับ คนยุคใหม่ต้องมีทักษะเหล่านี้มากขึ้นด้วยว่า AI มันป้อนเข้ามาเต็มไปหมดเนาะแต่ว่าเราจะรู้อะไรเพื่ออะไรเป้าหมายเพื่ออะไรนะครับนะถ้าใช้ AI มาเซิร์ฟสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันจะช่วยได้มันย่อยเวลาให้สั้นลงนะแต่มันยังไม่สามารถตัดการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ การเรียนรู้เป็นทีม เรียนรู้รวมหมู่ การสร้างแรงบันดาลใจ แม้กระทั่งเรื่องเล่าก็ตามนะครับนะ AI ให้ข้อมูลนะให้ information แต่วิธีการเล่าเรื่อง การทำให้เกิดแรงบันดาลใจ AI จะช่วยแนะนะครับนะแต่สิ่งเหล่านี้มันต้องมี human interaction ครับเรื่องอารมณ์ เรื่องความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจนะแล้วก็เป้าหมายที่เขาเรียกอะไรล่ะ ยิ่งใหญ่หรือนอกตัวเราเนี่ย AI ให้ไม่ได้นะครับนะเราต้องตกผลึก แล้วก็การเรียนรู้ของสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพ เราก็ประมวลสิ่งเหล่านี้นะ ปรับตัวในยุคใหม่ยุค AI ธีมปีหน้าก็เลยออกเรื่อง Storytelling แล้วก็ AI นะครับ จับมันมาผนวกกันยังไง แต่ไม่ใช่ไม่หลายคนจะกลัวเพราะมีคำว่า AI นะครับนะแต่ว่าดูว่ามันก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งแต่ว่าเจ้าเล่าทำไมนะที่ว่าทำไมต้องมาเล่าด้วยแล้ว AI มาช่วยอะไรนะครับ เราพยายามจัดธีมหลักสูตรเราปีหน้าเนี่ยให้ตอบโจทย์เหล่านี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเรา เปลี่ยนแปลงในชุมชนองค์กรที่เราอยู่นะครับ หรือเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างไร ให้เป็นสังคมที่ดีขึ้นในทางที่ดีนะครับนะมันก็มีคำว่า moral ซ่อนอยู่ข้างในนั่นแหละเอาเข้าจริง ๆ แล้วนะครับนะว่าเออเราทำอะไรเพื่ออะไรนะไม่ใช่เพื่อเราจะเก่งกว่าคนอื่น ฉันต้องทัน เหตุการณ์ อันนั้นเป็นมุมมองที่แคบและเล็กนะครับดังนั้นเราต้อง AI เองเราก็ต้องมีความเท่าทันที่ผมย้ำอีกทีนะว่าเท่าทันที่จะเข้าใจว่ามันคืออะไร มันใช้ทำอะไรได้ดี มันใช้ทำอะไรได้ไม่ดี เรากำลังทำอะไรเพื่ออะไรนะครับนะแล้วก็ AI ได้ข้อมูลจำนวนมากนะครับนะแต่ที่บอกว่า ข้อมูลอย่างเดียวเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้ความรู้สึกแรงบันดาลใจแล้วก็ ฉันทะนะพลังที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยนะครับนะอันเนี้ยยังเป็นลักษณะบางอย่าง ซึ่งถ้ามนุษย์เรามีหรือสังคมเราสามารถทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับ AI ช่วยให้มันสั้นขึ้นกระชับขึ้นนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะแต่ AI ไม่ใช่พระเจ้าพูดง่ายๆนะเชื่อทุกอย่างไม่ได้นะครับนะต้องรู้เท่าทันใช้ให้เป็นความเท่าทันอันหนึ่งคือเท่าทันตัวเราข้างในด้วยนะครับนะก็ ตอนนี้ก็เป็นการ Open House ของหลักสูตรที่เราจะทำหลาย ๆ อย่างในปีหน้าของสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกทีหนึ่งแล้วอยากให้การเรียนรู้เนี่ย เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นมิตรปรึกษากันได้นะเมื่อกี้เราพยายามทำเป็น learning journey ให้นะครับ บางคนไปช้าไปเร็วแต่มี sense of direction ว่าเราจะไปยังไง เราสามารถเลือกเรียนตามที่เราถนัดได้นะครับนะแต่เห็นว่าเราพยายามจัดให้เป็น journey ของการเรียนรู้ ซึ่งในปีนี้เป็นเรื่องของเรื่องเล่าแล้วก็ AI นะครับนะแต่ว่าที่ผมถามว่าจะเล่าไปเพื่ออะไรนะใช้ AI เพื่ออะไร อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะต้องตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญก่อนนะครับเราจะได้มีทิศทางว่าเราจะเรียนอะไร เราจะไม่เรียนอะไร เรียนอะไรไปเพื่ออะไรนะครับและถ้าสิ่งเหล่านี้มันชัดตระหนักเนี่ย journey มันจะชัดแล้วก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดการต่อยอดขึ้นไปได้เรื่อยๆ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน Open House ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ